สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเจเล่ถ่ายไปเรื่อยเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มาพ่อครับ งานทอยครับ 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 โดยทีมงานธีรพันธ์ก่อสร้างครับ งานทอยครับจกอยู่นี่ครับแล้วเอามาเทลงนี้ครับ แล้วก็ ฟอร์ดเรนเจอร์สายดัน <laughs> ฟอร์ดสายดันดันเข้าไปครับ งานทอยงานทอยครับนี่ จกใกล้ๆเทใกล้ๆไปเลยครับ มองโจกมองเท่มองเดียวกันเลย ใส่รถดำคันเดียวนะฮะ แถบได้แตะคันเร่งครับเลยครับฟอร์ดคันนี้ครับ แถบได้แตะเลยครับคันเร่งครับ แล้วล่ะ แล้วล่ะครับดินกองหนึ่ง ที่ท่านรถหยังครับ คือบอกแมคโครเวียงมาโลดเลย มาเบิ่งแมวมาเบิ่งแมวขวดขี้ดินครับผม ใครบ่เคยเห็นแมวขวดขี้ดินมาเบิ่งเด้อครับ รถไถต้องได้รอนะฮะ เพราะว่าใกล้ๆครับ ควันเป็นควันครับแต่ตอนนี้ก็ควันเข้าตาแล้วครับตอนนี้ครับ ควันไงใส่ตาตากล้องแล้ว แบบใดครับแบบใดครับ จกเวียงใส่เลยบ่ จกเวียงใส่รถนะผมว่า มันใกล้ๆนี่ อย่าเฝ้าใส่รถดำ เออแบบนี้แหละครับแบบนี้แหละ อืม ได้การเลยครับแนวนี้ นี่ สวิงเลยสวิงเท่เลย รถดำจะเฝ้าใส่ครับ ไงกุ๊บ ดันครับดันเข้าไป สายดันนะสายดัน อุ้ยควัน เสียงแน่นดีขนาดครับ เพลาเดียวก็เสียวได้นะฮะฟอร์ดคันนี้ครับ เพลาเดียวก็เสียวได้โอ้ยควันใส่ค่อยแล้วบาด ครับ <laughs> ยืนอยู่ใต้ร่มครับพี่น้อง ยืนอยู่ใต้ร่มนะครับ วีรพันธ์ก่อสร้าง สนใจติดต่อได้นะฮะ รับขุดสระถมที่ครับ งานทอยแบบนี้ยิ่งดี <laughs> รถดำแทบไม่ได้ใช้นะฮะ ดันบาทเดียวเกือบเบิดครับ เลย เอาเอาเข้าไปอดเอาดอก อยากได้ได้หลายค่อยดัน ตามกันเด้อ <laughs> มั่งข้างหน้ามั่งข้างหน้าครับสายมั่งครับ สายจกมั่งข้างหน้าอย่างเดียว เคยเห็นบ่ครับแมวขวดขี้ดิน แมวกำลังขวดขี้ดินครับตอนนี้ แมวกำลังขวดดินเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ลมแห้ง ลมหนาวมาอีกแล้วครับ ปีนี้ จักแบบใดหรอก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ครับ ดินเป็นดินทรายดินบ่แข็งปานใด รถดำ <laughs> รถดำยังบ่ได้เทเลยครับ เพิ่งได้เทรถเดียวโอ้ลมแบบแห้ง นะโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ขี้ฝุ่นเข้าตาผมหลายแล้วครับตอนนี้ครับสิได้เซาถ่ายแล้วครับบาดนี้ อี พี นี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้แหละครับผม ยืนอยู่ใต้ร่มบ่เหมาะปานใดครับ ฝุ่นเข้าตาครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ